สวัสดีครับผมเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เรื่องของ shot list จริงๆผมเคยพูดไปหลายรอบแล้ว แต่วันนี้เราจะขอย้ำแล้วก็มาแกะ shot list ล่าสุดผมมีวิดีโอตัวหนึ่งที่เพิ่ง on งานของ ดี เจ ไอ Avata ผมรู้สึกว่างานชิ้นนั้นมันเป็นงานที่มี shot list ที่น่าสนใจ ดังนั้นเบื้องต้นอันนี้ไม่ว่าคุณจะกำลังจะผลิตวิดีโอหรือ vlog อะไรก็ตาม ผมอยากให้เราเริ่มฝึกการเขียน shot list ในทุกๆ งานที่เราจะออกไปถ่ายทำเพื่อเป็นการ remind ตัวเอง และที่สำคัญมันเป็นช่วงของเวลาดีไซน์งานครีเอทีฟไปด้วย อันนี้ก็จะดีมากกว่างานของเราจะมีความละเอียดมากขึ้น ถ้าเราไปทำงานให้ลูกค้าตัว shot list ตรงนี้มันแทบจะเป็นโครงสร้างในการไปผลิตงานทั้งหมดเลย เราลองจะมาแกะ shot list กันไปตามๆกันนะฮะเปิดซีนแรกมาก่อนเลย ผมจะมีช็อตที่ผมพูดเปิดเรื่องก่อน shot list แรกง่ายๆเลยซีนเปิด อันนี้คือหนึ่งช็อตจบไปแล้ว ตรงนี้มันมีเหตุการณ์ว่ามีโจรมาขโมยของ เราจะเห็นว่ามันมีหลายช็อตที่เราถ่าย แต่จริงๆแล้วถ้าเป็น shot list เราสามารถ list แค่เพียงว่าซีน action โจรมาขโมยของ เราจะถ่ายกัน สอง รอบ สาม รอบไปดีไซน์หาแตกช็อตแตกมุมกัน แต่โดยรวมอยู่ในหัวข้อโจรขโมยของจบผ่านไป ตรงนี้ตรงนี้ ออกลุย โอเค ช่วงเมื่อกี้เราอาจจะเขียนว่า action ผมกับ Product เวลาเราออกไปถ่ายทำก็เริ่มมาจัดการ action ของผมถ่าย Product ก็เริ่มเจาะทีละมุม อันนี้เราไปดีไซน์เอาหน้างานได้เลยตามแต่ประสบการณ์นะครับ หลังจากนี้นะฮะ ผมจะพูดบรรยายเกี่ยวกับตัวกล้อง แล้วก็จะมีซีนที่โจรจะวิ่งไปต่างๆนานาสลับกับซีนจากตัว footage โดรนเองเลย อันนี้จะเป็น screen record ที่มาจากในแว่นตา ดังนั้นตรงนี้จะมีหลายอันที่ผสมรวมกัน เรามาแตกช็อตกันทีละอัน มันมีอันนึงที่เราถ่ายกันไว้เลยก็คือซีนของตัวผมบรรยายแล้วก็สร้างสถานการณ์ action ตรงนี้เราก็จะถ่ายเป็นผมพูดสเปคไปเลยเป็นไงล่ะ ความเร็วขนาดนี้เจออย่างงู้นเจออย่างนี้ ตรงนี้เราถ่ายแยกเอาไว้ต่างหากเลยหนึ่งช็อต อีกอันนึง footage ที่สำคัญมากก็คือ footage ที่มาจากตัวโดรนให้โจรวิ่งแล้วเราก็บินลอดรูนั้นแล้วก็เห็นแต่โจรแต่ต้องเห็นแค่โจรคนเดียวนะ อีกอันนึงถ้าเราจะเห็นในนี้จะมีช่วงที่เราเรียกว่า screen record ที่มาจากในแว่นตา เพื่อให้คนเห็นการทำงานในแว่นตาจริงๆนะครับว่ามันจะมี pointer ตรงกลาง มันจะมีโหมดอะไรต่างๆเรามา อันนี้เราต้อง record จากแว่นตาเอามาด้วย อีกอันนึง action ของโจรเนี่ยอันนี้เราถ่ายแยกต่างหากคุณจะเห็นว่ามันจะมีหลาย ๆ ครั้งที่เป็นโจรออก action ขึ้นมาเอง ถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่ามันมีซีนของตัวโดรนจริง ๆ ด้วย ที่เป็นโดรนบินลอดรูบินอะไรๆต่าง ๆ ถามว่าอันนี้เราต้องแยก shot list มา เพราะว่ามันถ่ายคนละช็อตกันหมดเลย เราสามารถถ่ายไปพร้อมกันอย่างอื่นได้ไหมที่มันไม่ได้เพราะว่าเวลาเราเอาโดรนบินตามโจรเนี่ยถ้าเราเอา gimbal หรือคนถ่ายเบื้องหลังไปอยู่ในมุมด้วย มันมีโอกาสที่มันจะเห็นตัวคนถ่ายเข้ามาด้วยลองดูนะฮะเราจะเห็นว่ามันมีบางช่วงที่มันเห็นคนถ่ายเข้ามาด้วย มันมาประกอบในหนังไม่ได้ พอขึ้น list ออกมาด้านข้างแต่ละอันมันจะทำหน้าที่ของมันเราจะถ่ายแยกกันหมดเลย ไล่มาถึงตอนจบก็คือจับโจรอันนี้แล้วก็จะเจอกล้วย เรา list ไว้แค่นี้ ทีนี้พอมาดูหัวข้อ shot list เราจะเห็นว่าโอเคมันมีไม่กี่หัวข้อ แต่เวลาไปถ่ายจริง เราก็จะขยี้แตกช็อตแตกมุมออกไปจากตรงนั้นได้ เช่น ตอนซีนเปิด ผมอยากให้มันหวือหวา ผมเลือกที่จะให้ gimbal ใส่กับเลนส์มุมกว้าง แล้วก็ tilt down พร้อมเดินเข้ามา มันก็จะเป็นให้ action ของอารมณ์ความหวือหวาตั้งแต่เปิดตัวเลย หรือว่าให้โจรทำ action อะไรบ้าง โดรนบินชนแล้วตกลงมา โจรที่หันมาเห็นโดรนตกแล้วทำท่าสะใจโดรนใช้โหมด total ในการพลิกกลับขึ้นมา ดังนั้นตรงนี้มันคือ story ที่เราถูกดีไซน์มาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไปดีไซน์หน้างานว่าโจรหันมาตกใจเนี่ยจะเป็น gimbal move เข้า แล้วเป็นโจร action อะไรยังไง ตรงนั้นเดี๋ยวดีไซน์หน้างานได้อย่างนี้แปลว่าทีมวิดีโอ ที่มีประสบการณ์ การที่มี shot list พวกนี้เราสามารถเอาไปแล้วไปแตกช็อตหน้างานได้ บางชิ้นงานที่มี detail เยอะๆ มันอาจจะมี shot list เป็นหน้าๆเลยสำหรับงานที่มี story เยอะๆนะฮะ ต่อให้เป็นงานวิดีโอทั่วๆไป เราก็ยังต้องทำอย่างเช่นในวิดีโอตัวนี้เราเห็นว่ามีเรื่องของสคริปต์ถ้าเราทำ dialogue หรือสคริปต์เข้ามาได้ อันนั้นเราก็ต้องทำแยกมา อีกอันนึงเราจะเรียกว่า breakdown คือเป็นการจัดลำดับในการถ่ายทำในวันงานจริง แปลว่า shot list อยู่อย่างหนึ่งพวก breakdown เวลาเราไปหน้างานในวันนี้เราจะต้องถ่ายซีนอะไรก่อน เริ่มจากถ่ายซีนนี้ซีนนี้ช่วงแสงนี้ต้องถ่ายซีนนี้ช่วงลำดับความสำคัญหรือว่า location ที่ไป ดังนั้นมันก็จะอยู่แยกส่วนลำดับกัน แต่อย่างที่ผมบอกว่าเบื้องต้นสำหรับงานที่มีเวลาทำไม่เยอะมากนักในการเตรียมงานหรือในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่เรามักจะทำก็คือเรื่องของ shot list ซีนที่จะถ่ายทำอย่างอื่นก็ไปปนเปไปว่ากันหน้างาน เรียกว่าไป improvise กันหน้างานได้ ดังนั้นผมถึงอยากจะเจาะลึกเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในวันนี้นะฮะสุดท้ายขอบคุณนะครับ Digital เอส ซี เอ็น Sponsor สำหรับเทปนี้นะฮะแล้วก็ Big Camera แน่นอนอุปกรณ์งานวิดีโอนะครับเราไว้เจอกันครับ